ก็เลย
ชอบดันครับ
อดเข้า
ที่เขาตอนนั้นเขาพูดนะว่าจะ ทำห้องพีพีนะ
ใช่ทำไปแล้ว
อ๋อ
หมอไม่ปล่อยโอกาสให้รอหรอกพูดแล้วต้องทำ คนนั้นนะ
อืม
แต่อะไรบอกให้ผมพาเวล บอกว่าไปเวลไปเวลสักแป๊บบอกขี้เกียจเวลละ รีจากเอเลตาเป็นเซเลน่าเลย
อ๋อ
อดหาตังค์เลยตู
ฟ้า
สี
สีอะไรครับสีอะไร
ฟ้า
ฟ้า
ครับ
หมอไม่ให้หาตังค์อะเซ็งมาก
ไม่ได้อัพวิ่งมา เอาไปหาเลยไหมเนี่ย
จัดหนักจัดเต็มนะครับไป
เอ้า เวรละ
เอา ไปเลยครับไปเลยครับ เอาเลยเลย
โทษครับโทษครับ
เอาแล้วจัด เอาไปลงไม่ใช่
พอบอกจัดหนักกดเลย
เขาเรียกว่าอมตะคูณสองจ้า
โอ้โห
โรลลิ่งโรลลิ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าตกใจแค่โรลลิ่ง
ไม่ไม่
เสาพระช่วยได้เยอะ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ตกใจอย่างนั้น เร็วจังเลยวะ
อ๋อกลัวแบ็คโฮเหรอ
ไม่
ไม่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่เคยแบบ